ที่เห็นอยู่นี้คือวิหารพระพุทธเจ้าปรินิพพาน เป็นปางที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วยื่นพระบาทออกมาให้พระมหากัสสปะได้ไหว้ เท่าที่รู้คือมีสองแห่ง นะแห่งแรกก็คืออยู่ที่พิษณุโลกนี่แหละเนี่ยที่เห็นเนี่ยที่วัดพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุอีกแห่งหนึ่งคืออยู่ watintaram กรุงเทพ เนี่ย สังเกตก็คือมีรอยพระพุทธบาทมีรอยพระพุทธเจ้า รอยเท้าพุทธเจ้ายื่นออกมาให้พระมหากัสสปะได้ไหว้ คิดว่าเป็นวิหารพระพุทธเจ้าเข้านิพพาน สังเกตที่ เท้าพระพุทธเจ้ายื่นออกมา เดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านใน